เป็นบทเพลงที่แบงค์ภูมิใจมากเพราะว่าแบงค์ได้ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นั่นคือการขับเสภา ขึ้นต้นนะฮะ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงชื่นชมสถานที่ที่พวกเรากำลังนั่งอยู่ที่นี่ บทเพลงนี้บอกว่า กรุงเทพมหานครเนี่ย สวยขนาดไหน กลางวันก็สวยกลางคืนก็สวย อยู่ในเพลงนี้หมดเลยฮะ กรุงเทพราตรีครับ เดี๋ยวแบงค์จะขับเสภาให้ฟังด้วย ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ ไม่ต้องตกใจครับบ้ายอบ้ายอนะฮะ กรุงเทพมหานคร อมรรัตน โกสินทร์ มหินทรา ยุทธยา มหา ดิโลก พบนพรัตน์ ราชธานีบุรี รม อุดมราชนิเวศ มหา สถาน อมรพิมานอวตาร สถิต สักกทัตย วิษณุกรรม ประสิทธิ์ โอ้ กรุงเทพเมืองฟ้า อมร สมเป็นนครมหาธานี สวยงามหนักหนายามราตรี งามเหลือเกินเพลิดเพลินฤดี ช่างงามเหลือที่ จะพันนา เที่ยวดูเล่นและเห็น อาคาร เหมือนเป็นวิมานสถานเทวา ทั้งยานพาหนะละลานตา งามแสนงามหมดนามสมญาเหมือนเทพสร้างมา จึงงามวิไล ราชดำเนินหน้าเดินเพลิดเพลิน เรียบร้อยพระพัน สม นามสำคัญเชิดชันนำไทย แสงไฟแสงโคมเล้าลมหรือไทยทั้งเมืองวิไลคล้ายยามที่ว่า โอ้เมืองแก้วเลิศแล้ว ราตรี ทุกสิ่งล้วนมีชีวิตชีวา ทั้งเงาลำน้ำเจ้าพระยา ยามสายลมชีชิวพริ้วมาประกายวัตตาเลิศเลอนะเธอ